สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการยืดขยายอายุวีซ่าในช่วงสถานการณ์โควิดในประเทศอังกฤษกันค่ะ ก่อนเริ่มนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์แฟนเพจ012 Thailand แล้วก็ Subscribe 012 Global YouTube Channel ด้วยนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ ทาง Home Office ของประเทศอังกฤษเนี่ยได้ออกมาประกาศตั้งแต่ช่วงมีนาเมษาที่ผ่านมานะคะสำหรับผู้ที่วีซ่ากำลังจะหมดในช่วงนี้เนี่ยสามารถที่จะขอยืดอายุต่อวีซ่าได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ โดยเหตุผลเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 2 อย่างก็คือ 1 คือหา flight กลับไม่ได้จริงๆกับ 2 เนี่ยเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นไวรัสและต้องกักตัวอยู่ในประเทศนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะยื่นเรื่องต่ออายุหลังวันที่ 6 เมษายนนะคะ สามารถที่จะเข้าไปกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ได้เลย เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเงื่อนไขสำหรับช่วงโควิดเนี่ยก็คือสำหรับคนที่จะยื่นขอวีซ่าถาวรเปลี่ยนวีซ่าหรือกำลังจะต่อวีซ่าในช่วงนี้นะคะวีซ่าที่ปกติเนี่ยเราจะต้องกลับไปทำที่ไทยอย่างเช่น spouse visa นะคะวีซ่าติดตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยทาง Home Office เนี่ยอนุญาตให้เราสามารถที่จะยื่นขอวีซ่าจากภายในประเทศอังกฤษได้ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขนี้นะคะสำหรับคนที่วีซ่ากำลังจะหมดภายในก่อนวันที่ 31 พฤษภาคมเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการยื่นวีซ่านะคะ สามารถที่จะปรึกษา 012 Thailand ได้เลยยินดีให้คำปรึกษานะคะ ในส่วนของตัว Service Point นะคะ ตัวนี้นะคะได้ปิดให้บริการไปตั้งแต่วันที่ 27 มีนาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ การนัดหมายในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะถูกเลื่อน ส่วนใครที่ได้ทำการยืดเรื่องต่ออายุวีซ่าทางออนไลน์ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะยังอยู่ในประเทศอังกฤษได้อย่างถูกกฎหมายค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อมูลที่อยากจะแบ่งปันสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องวีซ่ากำลังจะหมด หรือว่ายังกลับประเทศไม่ได้และต้องการต่อวีซ่าเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยสอบถามกับ 012 Thailand ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย